วิชาวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่อง การใช้งานเทคโนโลยีเบื้องต้น เด็กๆทราบไหมคะว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีคืออะไร อุปกรณ์เทคโนโลยีก็คืออุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อช่วยในการรับส่งข้อมูล ประมวลผลข้อมูล ทำให้มนุษย์สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลต่างๆได้ง่ายขึ้น แล้วเด็กๆคิดว่าเพราะเหตุใดคอมพิวเตอร์จึงมีความสำคัญในชีวิตประจำวันคะ ก็เพราะว่าคอมพิวเตอร์นั้นคือเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อใช้ทำงานแทนมนุษย์ในด้านการคิดคำนวณประมวลผล และสามารถบันทึกข้อมูลในรูปแบบต่างๆได้
คอมพิวเตอร์ก็เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีชนิดหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์กันนะคะ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้าง หนึ่ง จอมอนิเตอร์ หรือว่าจอภาพ สอง แป้นพิมพ์ หรือว่าคีย์บอร์ด สาม เมาส์
จอมอนิเตอร์หรือจอภาพ เป็นอุปกรณ์แสดงผลข้อมูล ตัวอักษรหรือข้อมูลภาพต่างๆ ให้ผู้ใช้รับรู้ในขณะใช้งานเครื่องคอมพิวเตอร์
แป้นพิมพ์หรือคีย์บอร์ด เป็นอุปกรณ์ป้อนข้อมูล ซึ่งทำหน้าที่รับข้อมูลที่เป็นตัวอักษร ตัวเลข หรือสัญลักษณ์ต่างๆ เมาส์เป็นอุปกรณ์รับข้อมูลที่ใช้ในการควบคุมการทำงานของคอมพิวเตอร์ โดยการกดที่ปุ่มของเมาส์ เมื่อเราจับเมาส์เคลื่อนไหวไปมา แล้วสังเกตบนจอมอนิเตอร์ เราจะเห็นตัวชี้ตำแหน่งบนจอมอนิเตอร์เคลื่อนไหวตามไปด้วย เมาส์มีรูปร่างลักษณะที่แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับผู้ใช้งาน ต่อไปเรามาดูวิธีการใช้งานแป้นต่างๆบนคีย์บอร์ดกันนะคะ แป้นบนคีย์บอร์ดแบ่งเป็นห้าส่วนหลักๆด้วยกัน คือ หนึ่ง แป้นตัวอักษร สอง แป้นฟังก์ชัน สาม แป้นควบคุม สี่ แป้นตัวเลข แล้วก็ห้า แป้นนำทาง
แป้นตัวอักษร ประกอบด้วย ตัวอักษร ตัวเลข เครื่องหมายวรรคตอน และแป้นสัญลักษณ์ แป้นฟังก์ชัน เป็นแป้นพิเศษ ใช้งานเฉพาะเจาะจง ประกอบไปด้วยปุ่ม เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ สิบสอง
แป้นควบคุม เป็นแป้นสำหรับสั่งการบางอย่างร่วมกับปุ่มอื่น ๆ แป้นตัวเลข เป็นแป้นสำหรับป้อนข้อมูลที่เป็นตัวเลขและสัญลักษณ์ทางการคำนวณ แป้นนำทาง ใช้ในการควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของเคอร์เซอร์
วิธีการใช้ปุ่มต่างๆ บนแป้นคีย์บอร์ด ปุ่ม Escape เป็นแป้นที่ใช้ยกเลิกคำสั่งหรือออกจากโปรแกรม ปุ่ม Backspace เป็นแป้นที่ใช้ลบตัวอักษรที่พิมพ์ไว้ ปุ่ม Enter เป็นแป้นที่รับคำสั่งหรือใช้ขึ้นบรรทัดใหม่ ปุ่ม Tilde เป็นแป้นที่ใช้สลับภาษาในการพิมพ์ข้อมูล ปุ่ม Space Bar เป็นแป้นที่ใช้สำหรับเว้นวรรค ปุ่ม Shift เป็นแป้นที่ใช้ในการพิมพ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ หรือตัวอักษรไทย และสัญลักษณ์ที่อยู่แถวบนของแป้น
วิธีการใช้เมาส์ คลิก กดปุ่มด้านซ้ายหนึ่งครั้งเพื่อเลือกข้อความหรือเลือกใช้คำสั่งนั้นๆ ดับเบิลคลิก คือการกดปุ่มด้านซ้ายสองครั้ง ติดต่อกันเพื่อทำการเปิดโปรแกรม คลิกขวา คือการกดปุ่มด้านขวาหนึ่งครั้งเพื่อทำการเลือกคำสั่งลัด
การเปิดปิดอุปกรณ์เทคโนโลยี เมื่อต้องการเปิดอุปกรณ์เทคโนโลยีให้กดปุ่มเปิดปิดบนอุปกรณ์เทคโนโลยีดังนี้ คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ หรือเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์ การเปิดคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ ให้กดปุ่มเปิดปิดตรง ซี พี ยู ก่อน แล้วค่อยกดปุ่มเปิดปิดตรงจอภาพ คอมพิวเตอร์วางตัก หรือแล็ปท็อปคอมพิวเตอร์ การเปิดคอมพิวเตอร์วางตัก หรือโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ ให้กดปุ่มเปิดปิดบนเครื่อง เครื่องพิมพ์หรือปรินเตอร์ การเปิดเครื่องพิมพ์ให้กดปุ่มเปิดปิดบนเครื่องพิมพ์ เมื่อต้องการปิดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้ปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ปิดโปรแกรมทุกโปรแกรมที่ใช้งานอยู่ โดยคลิกที่ปุ่ม Close สอง คลิกที่ปุ่ม Start หรือเริ่มต้น สาม คลิกที่ปุ่ม Power จากนั้นจะมีแถบคำสั่งขึ้นมา สี่ เลือกคำสั่ง Shutdown ซี พี ยู และหน้าจอก็จะดับ ห้า กดปุ่มเปิดปิดที่หน้าจอภาพ เพื่อปิดคอมพิวเตอร์อย่างสมบูรณ์
สำหรับการเรียนในหน่วยที่หนึ่งนะคะ เรื่องของการใช้อุปกรณ์เทคโนโลยีเบื้องต้น ในวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆยังไม่เข้าใจนะคะ เด็กๆสามารถกลับไปทบทวนหลายๆครั้ง เพื่อที่จะจำชื่ออุปกรณ์ต่างๆของคอมพิวเตอร์ แล้วก็ชื่อปุ่มต่างๆบนแป้นคีย์บอร์ดให้ได้นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในหน่วยต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ